พอลินว่าไอการเตะฟุตบอลไอการชกมวยมันไม่ได้คอนฟลิกต์กับการเป็นผู้หญิงนะเหมือนเป็นอีแอบอยู่ในสนามฟุตบอลไปแอบมองก้นนักฟุตบอลหรือเปล่ามาขอจับนมแบบไม่มีมารยาท ตรงนี้ลงมาลงมาตรงนี้แล้วก็ เลือดไหลไม่หยุดเขาก็เข้าโรงพยาบาลเขาบอกทำไมตบแรงไง บอกว่านี่เบาแล้วเมื่อก่อนนี้พูดไม่ค่อยชัดติดอ่างตลอดเวลา เที่ยวกลางคืนเป็นเพลย์บอยเที่ยวผู้หญิงด้วย
เที่ยวผู้หญิงด้วย
อายุยี่สิบหกเงินเดือนแสนหนึ่งอ่ะเพราะนั้นมันก็โอ้โห ใช้เงินนะกลางคืนก็ไปตลอดแล้วแล้วพอช่วงอายุสามสิบกว่าๆมันก็คือ มันก็เป็นช่วงรุ่งของเราที่แบบว่างานก็ดีเงินก็ดีแล้วก็เราก็เที่ยวเที่ยวเยอะมากนะคะเที่ยว
เที่ยวกลางคืนเที่ยวเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยวกลางคืนเที่ยวกลางคืนเป็นเพลย์บอยแต่ว่ากลับบ้าน
ไม่ไม่ได้เที่ยวผู้หญิงใช่ไหมคะพี่
เที่ยวผู้หญิงด้วยค่ะ เที่ยวผู้หญิงด้วยครับเที่ยวผู้หญิงหมายความว่าก็ในที่ที่เขาจัดให้อะไรเงี้ยนะ
แบบอาบอบนวดเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนนี้พูดไม่ค่อยชัดติดอ่างตลอดเวลา
อ๋อพี่พี่พอลินแบบไปเที่ยวอ่างอย่างนั้นเลยเหรอ
เที่ยว จนจนเบื่อแหละค่ะเที่ยวจนเบื่อเที่ยวจนเบื่อเปลี่ยนมาเป็นค็อกเทลเล้าอ่ะแต่พอลินจะบอกว่าพอลินได้เรียนรู้คือเวลาเข้าเข้าไป อาบอบนวดเนี่ย เราก็ได้เห็นสรีระผู้หญิง แล้วตอนนี้เรามาเข้าใจอ๋อที่กูชอบเพราะอะไร เพราะกูอยากไปเห็นสรีระมันเป็นสรีระที่สวยงาม ไอ้การมีเพศสัมพันธ์มันเป็นเรื่องแบบว่าปลายทางซึ่งมันก็เหมือนเหมือนกันหมด แต่ว่า เราได้เห็นสรีระ
อ๋อถ้าไปบ่อยๆก็อยากเห็นสรีระ
ใช่เพราะ บ่อยนี่คือบ่อยมากเลยนะเกือบบ่อยๆเลยล่ะเกือบทุกวัน
อาทิตย์ละ
อาทิตย์ละ สามสี่ วันน่ะ มิติของเป็นการเป็นผู้หญิงเนี่ยการเป็นพอลลีนเนี่ย มันก็อยากจะ enjoy หรือว่าเรียนรู้ให้มากที่สุดนะครับว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็เราก็พูดภาษาอังกฤษพอได้ แล้วก็ ไปไหน ก็ฝรั่งก็เข้ามาชวนคุย แม้ไปนั่งกินกาแฟเดี๋ยวก็คนมาทักคนขอเบอร์อะไรเงี้ยมันก็มีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแม่เสียแล้วคุณแม่อยากให้พอลลีนเป็น เป็นผู้หญิงเรียบร้อยนะคะแต่ว่าพอลลีนคิดว่าพอลลีนก็ในในวัยของพอลลีนพอลลีนคิดว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เสียหายอะไรในการที่จะมีประสบการณ์เพราะว่ามันก็เวลามันก็เหลือน้อยที่จะหาประสบการณ์ละ พอลลีนก็ต้องหาประสบการณ์พอเราคุณแม่เสียพอลลีนก็ ก็ขอบคุณท่านในใจก็ขอบคุณท่านที่แบบสอนเราเรื่องการเป็นกุลสตรีแต่ว่าสุดท้ายก็คือเราก็มีชีวิตของเราเองก็หลังจากนั้นก็เลยท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยตามชายหาดต่างๆแล้วก็ คุยกับคนคุยบ้างไม่คุยบ้างนะ <laughs> แล้วก็เข้าใจไหมเข้าใจไหมก็นั่นแหละ ใครเข้ามาดีเราก็ดีด้วยอย่างนั้นแหละครับ มีครับมีมีแล้วประเภทมาแบบว่า มาขอจับนมแบบไม่มีมารยาท อืม
หมายถึงตอนนั้นตอนนั้นเป็นผู้หญิงแล้ว
ผู้เป็นผู้หญิง
แล้วมาขอจับ
ก็เขาจับนม
ฝรั่งเหรอคะพี่
คนไทยส่วนใหญ่ที่มีเรื่องกับคนไทยกับฝรั่งไม่ค่อยมีปัญหาเพราะฝรั่งเขาเข้าใจ พูดพูดคนไทยบางทีมันยังเหยียดอยู่ขาก็ แล้วก็ตบจำได้ว่ามือซ้าย เขาบอกทำไมตบแรงเนี่ย บอกว่านี่เบาแล้ว แล้วโชคดีนะแบมืออยู่ แต่บางทีเคยตบแล้วกำมือ แล้วก็มีมีอีกเคสสองเคสขึ้นสถานีตำรวจด้วยอืม เราก็บอกว่าหนูแค่หนูแค่ตบแต่หนูลืมลืมแบมือ
เข้าตรงไหนเข้าตรง
คนใจ ตรงนี้ลงมาลงมาตรงนี้แล้วก็ เลือดไหลไม่หยุดเขาก็เข้าโรงพยาบาลแต่มันก็เกิดเรื่องที่มันจบไปแล้วนะมันก็ก็เหมือนกับเขาว่าด่าด่าเรานั่นแหละกระเทยอ่ะคำว่ากระเทยนี่แหละครึ่งหญิงครึ่งชายนี่แหละ มึงก็โดนไปครึ่งปากครึ่งจมูก
Okay.
ก็เลยซ้ำซะเลย
<laughs> แล้วก็เขาไปเข้าโรงพยาบาลคือปัญหาเขาคือ ฟันเขาเลือดไหลไม่หยุด เขาก็จะเอาเงินจากเรา เนี่ยก็ไปแจ้งความอะไรสุดท้ายก็จบกันไปไม่มีอะไร แต่เราก็คุยกับตำรวจตำรวจก็หัวเราะโอ้โหลืมลืมลืมแบมือขอโทษ
แต่ทุกวันนี้พี่ก็ยังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่เรื่อยๆไหมคะ
เอ่อพยายามหลีกเลี่ยงพยายามหลีกเลี่ยงมีแต่มีล้อมีส่วนใหญ่เป็นสังคมคนไทยนะครับอ่าที่ที่ค่อนข้างเก่าๆหน่อยโบราณโบราณนะ
เขามาล้อเราอะไร
แต่ก็พยายามหลีกเลี่ยงคือถ้าเราไม่เริ่มหรือว่าเราไม่ไปให้เขาเห็นคือพูดง่ายๆเขาเราเดินอยู่นี่เขาจะมาเห็นจะมาอันนั้นก็โดนแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไป ยุ่งอะไรเขาเราคงอยู่ห่างๆก็พยายามหลีกเลี่ยงแบบนี้แต่ถ้าเกิดบางทีมันพูดมาเราก็ทนไม่ได้เราอดไม่ได้ ก็ก็มีแต่ว่าพยายามให้มันน้อยลงเพราะว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ภูเก็ตไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เลย เพราะว่าเพราะว่าสังคมฝรั่งเขาจะเข้าใจเรื่อง gender มากกว่าคนไทย ก็หวังว่าคนไทยจะเข้าใจมากขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นพอลินว่าไอการเตะฟุตบอลไอการชกมวยมันไม่ได้ conflict กับการเป็นผู้หญิงนะแต่สังคมไทยหรือขนบธรรมเนียมต่างหากที่ปลูกฝังมาว่ามันขัดแย้งกัน ถูกไหม
Yeah.
ไม่งั้นจะมี เอ็ม เอ็ม เอ หรือว่า ยู เอฟ ซี ที่เขาต่อยกันแบบว่าผู้หญิงตัวหน้าดูก็ต่อยกว่าดูดูหน้าดูกว่าผู้ชายอีกนี่มัน
เพราะปกติผู้หญิง ผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยจะชอบเอาไปประกวดมิสทิฟฟานี่
อ้าวตรง
คิดกันอย่างนั้น
อ๋อก็ก็อันนี้มันเป็น pattern ก็ในเรื่องของการแข่งขันเรื่องความสวยงาม มันต้องเข้าใจว่ามันก็ทีก็คนเรามีทุกคนมีปม นะครับตัวพอลินเองก็มีปม พอลินก็อยากสวย แต่แต่วัยพอลินไม่สามารถไปประกวดได้แล้ว แต่คนที่เขายังอยู่ในวัยที่เขาประกวดเขาก็อยากอยากสวย คือต้องเข้าใจกันอะเพียงแต่ว่าใน pattern นั้นเนี่ยมันก็ยังมี way นั้นไป แต่เพราะขนบธรรมเนียมเขาบอกว่าผู้หญิงต้องสวยต้องอ่อนช้อยต้องเดิน ต้องประกวดนางงาม นั่นคือขนบธรรมเนียมที่เขาพูดมาเราจะฉีกขนบธรรมเนียมจากชายกลายเป็นหญิงแล้วเนี่ยเรายังไปอยู่ในขนบธรรมเนียมของผู้หญิงใน pattern ของสังคมไทย แต่สำหรับพอลินมันไม่ใช่ พอลินคิดว่าไอ้การต่อยมวยไอ้การ เ, เล่นฟุตบอล มันเป็นขนบธรรมเนียมที่เขาบอกว่าผู้หญิงไม่ควรทำ นั่นจึงคนจึงเซอร์ไพรส์ ว่าเอ้ยมันทำได้ยังไง แล้วก็กลายเป็นว่าโอ้เราเป็นไปแอบไปอะไรนะแบบเหมือนเป็นอีแอบอยู่ในสนามฟุตบอลไปแอบมองก้นนักฟุตบอลหรือเปล่าซึ่งมันไม่ใช่เลยอันนั้นมันเกิดจากความคิดตื้นๆ แต่ในความเป็นจริงคือมันไม่ได้ conflict กันแต่คุณเองนั่นแหละไปกำหนดว่ามัน conflict กันว่าผู้หญิงต้องชอบสีชมพู ผู้ชายชอบสีชมพูไม่ได้ ผู้ชายต้องชอบสีน้ำเงินสีดำ เท่านั้นมันไม่ใช่ไง เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไร conflict อะไรกับอะไรเลยถ้าเราอยากจะทำ โปรไฟล์ที่จริงๆโปรไฟล์เราก็ไม่ไม่ไม่แพ้ใครอะนะแต่ว่าเราไม่ได้แข่งด้วยด้วยด้วยเงินทุน เราไม่ได้แข่งด้วย การเป็น เจ้าของธุรกิจเพราะฉะนั้นความความเครียดของเราคือมันไม่ใช่กดดันอะไรมันคือแค่ว่า ทำยังไงที่จะสื่อสารกับคนให้สนใจในเรื่องของ นโยบายในการบริหาร ซึ่งซึ่งมันก็พิสูจน์แล้วว่าสำหรับเมืองไทยมันอาจจะไม่สำคัญ มันอาจจะสำคัญที่ที่ popularity ส่วนตัว ซึ่งตรงนี้ก็มันก็ทำให้เรามันมันกดดันอีกอันหนึ่งก็คือว่าการที่เราเป็นผู้หญิงข้ามเพศ นะคะในวงการฟุตบอลแต่จริงๆแล้วเราเคยเป็นผู้ชายมาก่อนเราก็ทำอะไรมาค่อนข้างเยอะจะเรียกว่าปอนต่อปอนเนี่ยพอลินทำมาเยอะไม่แพ้ใคร ในแง่ของการก่อตั้งแล้วก็การเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงในวงการฟุตบอลที่เป็นอาชีพทุกวันนี้คือพอลินใช้คำว่าปอนต่อปอน คือในในพลังที่เรามีอยู่เนี่ย น้ำหนักที่เรามีอยู่เนี่ย เราต่อสู้มาเยอะ พอสมควร แต่ว่าพอพอเราเปลี่ยนเป็นพอลลีนเนี่ย คนก็จะมองเราอีกแบบหนึ่งยิ่งถ้าคนใหม่ๆคนไม่รู้จักเราก็จะจะด้อยค่าเราหรือว่าจะจะเอาเรื่องเพศมาพูดเนี่ย ซึ่งบางทีเราก็ต้องต้องมี limit ในการที่จะพูดถึงเราบ้าง ถึงแม้เราจะเป็นคนสาธารณะก็ตาม คือถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์ว่านโยบายนี้เป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้หรือเรามีเบื้องหลังหรือ background ที่มันไม่ดีอะไรอันเนี้ย น่าจะคุยได้แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องเพศพอลลีนคิดว่ามันไม่แฟร์เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วฟุตบอลมันก็เป็นเรื่องของทุกคนมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพศดังนั้นมันคือความกดดันตรงนั้น อีกอันนึงก็คือในมาตรฐานของสังคมไทยก็คือว่าการเป็นผู้บริหารหรือการจะทำอะไรสักอย่าง ที่เป็นบุคคลสาธารณะมันจะต้อง เนียบจะต้องดูดีจะต้อง เรียบร้อยหรืออะไรต่างๆแต่พอลีนไม่ใช่คนแบบนั้น <laughs> พอลีนก็เป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราออกหน้าสื่อในในในฐานะแคนดิเดตนายกสมาคมฟุตบอล มันก็มันก็ต้องเป็นไปตามบรรทัดฐานสังคม แล้วก็ต้องมีใส่สูทมีมีอะไรมีเครื่องแต่งกายที่มันไม่ทำให้ดูแย่ หรือว่าดูไม่ไม่เรียบร้อยแค่นั้นเองอะเพียงแต่ว่าพอ พอเราเดินไปสู่จุดที่มีวันเลือกตั้งแล้วแล้วเราก็ไม่ได้รับตำแหน่งไม่ได้รับการไว้วางใจตรงนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็โล่งโล่งเพราะเราไม่ต้องสวมหัวในในแง่การเป็นแคนดิเดต นายกสมาคมฟุตบอลอีกต่อไป ก็ก็ก็ทำให้เออรู้สึกว่าต่อไปนี้เราก็เป็นตัวของเราเองก็มันก็ก็ดีขึ้น ก็รู้สึกว่าเออที่ใช้คำว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกก็คือเรื่องนั้น นะครับ
แล้วสมัยหน้าเราจะลงชิงอีกไหมคะ
ก็มีคนถามแต่ว่าคิดว่ามันเร็วเกินไปที่จะพูดนะฮะ ก็คือเพราะยังไงเราก็ติดตามฟุตบอลอยู่แล้วแหละ เปิดหน้าโซเชียลมานี่ก็จะมีฟีดเรื่องฟุตบอลเต็มไปหมดข่าวสารเพื่อนฝูงก็ยัง ติดต่อสื่อสารกันอยู่ก็ก็คง คิดว่าให้ ให้ ผู้ที่ได้รับเลือกเขาทำงานอย่างสบายใจไปเลย หมายความว่าก็จะได้มีอิสระในการทำงานแล้วก็ แล้วก็ ขอเป็นหน้าที่ support หรือว่า คอยเอาใจช่วย จะดีกว่าแต่ว่า เราก็มีอีกบทบาทหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าจะเข้าไปทำบริหารสมาคมอีกสมาคมหนึ่งซึ่ง ซึ่งไม่ต้องเลือกตั้งมา <laughs> คือเขาก็เลือกอะแต่เขาเลือกเราที่จะเข้าไปบริหารก็คือสมาคม ผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย นะมีคำว่าแห่งประเทศไทยด้วยเพราะนั้นก็เป็นสมาคมที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งแต่ยังไม่มีบทบาทอะไรมากนัก เราก็เลยคิดว่าเออกำลังดูอยู่ว่าจะเข้าไปทำให้มันดีขึ้นได้ยังไง มันก็เป็นการ support หรือว่าทำงาน สอดประสาน กับสมาคมฟุตบอลไปด้วยก็คือพัฒนาเรื่อง วงการผู้ฝึกสอนฟุตบอลหรือโค้ช ก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เข้ามาหลังจากที่แพ้การเลือกตั้งแล้ว ก็ส่วนนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยณตอนนี้ก็คิดว่าคงจะแค่ดูแล้วก็เอาใจช่วยในเรื่องต่างๆก็คงไม่ได้ไม่ได้มองว่าจะต้องอีกสี่ปีจะไปเลือกไปไปลงสมัครอีกครับ
ก็เอาเป็นเรื่องของอนาคตไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะเห็นพี่พอลลีนเนี่ยโพสต์ที่บอกว่าที่อย่างที่พี่บอกไปบอกว่าตอนนี้เหมือนยกภูเขาออกจากอก
อืม
นะแล้วก็หลังจากนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วเพราะก่อนหน้านี้คือเรียบร้อยเวลาออกสื่อเรียบร้อยมาก
ไม่เรียบร้อยแล้วก็ดูเฉยๆผมบ๊อบสั้นๆนะเฉยๆผมกระด้างกระด้างหน่อย
เออตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นปามี่เลยอ่ะ
ก็มีคน <laughs> คือในชีวิตคนเรามันมีสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่อยากทำ นะคะทำยังไงให้มัน balance แล้วพอลินก็คิดว่าสิ่งที่ต้องทำก็ต้องทำ เริ่มเล่นฟุตบอลที่หอวัง หลังจากที่ชกมวยซ้อมมวยกับคุณพ่อพอมาหอวังเนี่ยจำได้ว่าขอคุณพ่อเป็นนักมวยอาชีพแต่คุณพ่อไม่ยอมให้เป็นก็ก็เลยมา จะเล่นกีฬาอะไรที่เป็นแบบแมนๆที่ให้คุณพ่อคุณแม่ยอมรับเราก็เลยเล่นฟุตบอลแล้วก็มีเพื่อนก็ดอกคนเล่นฟุตบอลเราเราก็อยากเล่นแต่เราไม่ได้ไปสมัครเลยมหนึ่งเรายังไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลอาชีพกับโรงเรียน พอปิดเทอมมหนึ่งกับมสองเราไปที่กกทไปฝึก กับอาจารย์เสนอชัยยงซึ่งเพิ่งเป็นโค้ชทีมชาติมา มาฝึกบอลเด็ก โยนบอลรับบอลข้างเท้าด้านในด้านเท้าด้านนอกหลังเท้าเนาะ ฝึกเบสิกขั้นพื้นฐานทุกอย่าง จนกระทั่งตอนนั้นเดาะบอลได้สามสิบกว่าทีโอ้ดีใจมาก <laughs> สามสิบกว่าที ก็เลย พอมพอขึ้นมสองก็เลยไปคัดบอลโรงเรียน แล้วก็เป็นอย่างว่า เขาก็ให้ฝึกเขาก็ให้เดาะบอลเพื่อที่จะคัดตัว เราเดาะได้ สิบแปดที แต่ก็ดีพอที่จะติดทีมโรงเรียน <laughs> นะครับก็ติดทีมโรงเรียนหอวังนะเริ่มเล่นหอโรงเรียนบอลโรงเรียนตั้งแต่ตอนนั้นด้วยเหตุที่ว่าคุณพ่อไม่อยากให้เป็นนักมวยอาชีพ ก็เลยมาเล่นฟุตบอล แล้วก็แต่เราก็ชอบฟุตบอลแหละเพราะว่ามันเป็นกีฬาลูกผู้ชาย ตอนอายุสิบหกตอนนั้นเปลี่ยนไปอยู่สุรศักดิ์มนตรี ก็ยังต้องซ้อมบอลที่ทำลงจากจากจากกกทนี้เปลี่ยนไป ทำลงไทย ทำลงไทยก็คือไปทุกวันที่สนามคันนายาว นั่งรถไปไปต่อสายยี่สิบหกไปรามอินทราลงกมแปด แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์วินเข้าไปในวัดคูบอนตอนนั้นมันมีแต่ มีแต่ทุ่งนานะครับก็ลำบากนะเพราะจากสุรศักดิ์มนตรีไปรามอินทราวัดคูบอนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ใกล้ๆก็ ติด แล้วก็อาจารย์สุเมธแก้วทิพยเนตรก็พาไปเก็บตัวที่พัทยาไปกับรุ่นพี่ยี่สิบอัพทั้งนั้นเลย และมีนักฟุตบอลบราซิลคนหนึ่งชื่อเจตูริโอเฟโด เขาเป็นนักบอลบราซิลแล้วพอดีเขาก็มาเล่นกับธำรงไทย เป็นบราซิลระดับลีกของบราซิลเลยนะ ก็เราก็ได้ฝึกทักษะอะไรตรงนั้นเก็บตัวที่พัทยาชลบุรีบางแสน ไปเก็บตัวเขาสามมุกวิ่งขึ้นเขาเนี่ยก็คือ ก็คือนี่ประสบการณ์ในการที่เล่นฟุตบอลแต่ว่าพอ มาถึงจุดที่เรารู้สึกว่า เดินเข้าโรงเรียนแล้วไอ้พวกเด็กขาสั้นอ่ะ มันบอกโอ้พี่คนนี้นี่เล่นธำรงไทยลงหนังสือฟุตบอลสยามหรือสตาร์ซ็อกเกอร์จำไม่ได้ ลงหนังสือฟุตบอลด้วย เราก็เป็นฮีโร่ในในโรงเรียนในขณะที่เพื่อนๆยังเตะบอลโค้กคัพ กันอยู่แต่เราเตะกับผู้ใหญ่แล้วนี่เราก็รู้สึกว่าเราก็ทำได้นี่หว่า เออเพราะฉะนั้นก็เลย ความทะยานอยากจะเล่นก็น้อยลงเพราะว่ามาคิดดูแล้วเนี่ย เราพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเราทำได้ สองก็คือว่าเล่นต่อไปมันก็ไม่เป็นอาชีพ เพราะว่ามันก็ต้องไปเข้าเรียนมหาลัยไปทำงาน ถ้าจะเล่นบอลเป็นอาชีพมันจะมีสักกี่คนที่จะไปค้าแข้งที่ต่างประเทศได้ มันพอคิดถึงขวากหนามตรงนั้นก็คือ ก็เลยงั้นตัดสินใจที่จะ เข้ามหาลัยแล้วก็แล้วก็เรียนในระบบทำงานออฟฟิศตอนแรกก็คือจะทำงานข่าวอยากทำข่าวกีฬา ก็ยังมีความรู้สึกอยากเป็นนักข่าวกีฬาแต่ว่าพอไปสมัครที่บางกอกโพสต์ เขาก็เลยให้ทำข่าวเศรษฐกิจคราวนี้ก็เป็นอีกโลกหนึ่งซึ่งเราก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองในในสายข่าวเศรษฐกิจ อะไรเงี้ยครับมันก็สนุกไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ จนกระทั่ง จนกระทั่งทำเชียร์ไทยพาวเวอร์ ก็เกิดจากปมในวัยเด็ก ที่เราอยากเตะฟุตบอลอาชีพแต่มันไม่เป็นอาชีพเราก็มาวิเคราะห์ว่าอะไรที่จะทำให้ฟุตบอลเป็นอาชีพก็ต้องมีคนดูเยอะๆต้องมีกองเชียร์ก็เลยก่อตั้งเชียร์ไทยพาวเวอร์ แล้วมันก็สนุกสนุกมาท้าทายตัวเองมาเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่าเราต้องการให้คุณพ่อคุณแม่ประทับใจเรา ที่เราเป็นเด็กแข็งแรงเล่นกีฬาได้ แต่เรื่องกีฬามันมาอยู่ในทุกอนูของพอลลีนตั้งแต่เด็กเพราะว่า เจ็ดขวบเขาก็คุณพ่อก็พาวิ่งวิ่งวันละสามกิโล คือคุณพ่อเคยเป็นนักมวยมาก่อน ไม่เคยแพ้เลยเสมอครั้งเดียวแต่เข้าโรงพยาบาลตอนที่เสมอ แตกตรงหัวคิ้วเนี่ยแล้วเลือดเข้าตาแล้วมองไม่เห็นแล้วก็เลยโดนจากยกสามมาโดนตลอด
เขาก็เลยให้เรา
ก็เลยเขาก็บอกว่ามันเจ็บมากลูกแล้วรู้ไหมว่าต้องพ่อต้องหยอดน้ำข้าวต้มเป็นอาทิตย์อ่ะหยอดน้ำข้าวต้มเนี่ยเป็นไงอ่ะ คือไม่มีใครถ้าไม่ใครไม่มีประสบการณ์ไม่รู้นะก็คือกินอะไรไม่ได้ อ้าปากไม่ได้ก็คุณปู่ก็ต้องเอาหลอดเนี่ย ใส่น้ำข้าวต้มน้ำข้าวต้มแล้วก็หยอดหยอดเข้าไปในปาก ในการกินอาหาร
แต่คือคุณพ่อเขาก็เหมือนสอนศิลปะการต่อสู้มวยมวยไทยให้เราแต่ไม่อยากให้เราไปเป็นนัก
สอนเพราะเขาอยากใช่เขาอยากให้เรา ให้เขาอยากให้เราป้องกันตัวเองได้ แล้วก็อยากให้เราเอ่อเป็นเด็กแข็งแรง นะเพราะการฝึกกีฬามันก็มาต้องเริ่มจากวิ่งก่อน กำลังขา
ซึ่งเราก็ทำให้เห็น
ก็ทำให้เห็น
รหัส
แต่มันก็ไม่ค่อยดีสำหรับในตาสายตาคุณพ่อเท่าไหร่เพราะว่าเขามองว่าเราเป็นเด็กอ่อนแอ เมื่อก่อนนี้มันไม่ได้มีกล้ามเนื้อไม่ได้มีอะไรก็เป็นแบบ หนังหุ้มกระดูกอะ แล้วก็กิริยาท่าทางก็แบบ อ่อนอ่อนอ่อนช้อยอะ
อ๋อ
ตอนเด็กๆอะ
ค่ะ
แต่คนเห็นพินิจงามพริ้งเนี่ยคือเห็นตอน เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นผู้ชายแล้ว
อ๋อคือวัยเด็กพี่พี่พอลลีนก็คืออ่อนอ่อนช้อย
นะครับ อ่อนช้อยอ่อนอ่อนโยนอ่อนช้อยแล้วก็เจอเจอผู้ใหญ่ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ดูเหมือน เป็นเด็กเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ๋อพ่อก็เลยอยากจะให้แข็งแกร่ง
ใช่เพราะก็อยากวิ่งไปเจอน้ำทะเลก็วิ่งหนี กลัวน้ำทะเลกลัวทุกอย่าง นะครับแล้วก็เอาต่อสู้เอาชนะความกลัวได้มาเรื่อยๆแหละแล้วคุณพ่อก็อยากให้เข้มแข็งให้แข็งแรงเราก็รู้สึกว่า อืมไม่ได้คิดอะไรหรอกคิดแค่ว่าเออนี่คือสิ่งที่ ด้วยความที่เป็นเด็กดีไงก็เออนี่คือพ่อชอบแม่ชอบ แม่ก็อยากให้เราแข็งแรงเข้มแข็ง เราก็เลยฝึก นี้ฝึกไปมันก็เป็นเรื่องเป็นราวตอนหลังแกก็ซื้อนวมซื้อ เอ่อ ล้อเป้านะที่ล้อเป้ามาเตะเตะเตะ ซ้ายขวาเตะซ้ายขวาแล้วก็มีเฮดการ์ดทีนี้ก็สากล ก็ฝึกกับแกจนเหมือนแบบเป็นค่ายมวยเลยแหละแต่แกก็ซื้อมาเพื่อฝึกลูกอย่างเดียว นะแล้วก็น้องชายก็มาฝึกด้วยคนแต่พอลินเป็นคนที่ฝึกมากกว่าเพราะว่าเป็นคน รู้สึกว่ามันเราได้พิสูจน์ตัวเอง ลูกชายของตัวเองเนี่ยไปบอกคุณปู่ เพราะพ่อนี่เป็นอะไรที่เรากลัวมาก เรากลัวว่าแกจะรับไม่ได้ แต่พ่อก็โทรมาบอกว่าโอ้ก็ไม่เป็นไรนี่ลูก เพราะว่าลูกก็ไม่ได้ไปฆ่าแกล้งใครเขากี่อ่าไม่ได้ไปฆ่าแกล้งใครเขาแล้วก็ทำความดีมาตั้งเยอะแยะ เลี้ยงดูครอบครัวทำดีมาเยอะเยอะแล้วพ่อก็ คิดว่า ก็ถึงเวลาที่ลูกจะมีความสุขแล้ว แกก็พูดอย่างนี้ แล้วก็เปิดเปิดกล้องวิดีโอดูก็ก็สวยดีนี่ลูก อืมไม่ต้องไปอายใครลูก ก็เซอร์ไพรส์แต่ก็คือแกก็ยอมรับ
ร้องไห้เลยไหมคะ
คุณพ่อไม่ให้ร้องคือคุณพ่อเป็นคนสอนว่าอย่าร้องไห้ให้ใครเห็น เราก็เลยยึดถือคำสอนนั้นมาตลอดจนกระทั่งวันนั้นอยากจะร้องมากพอวางสายปุ๊บคือมันจุกอยู่ที่คอแล้วก็ร้องไห้ทั้งคืน แต่ต้องรอวางสายก่อน เพราะกลัวคุณพ่อว่าด้วยความที่เขาแกสอนมาและแกก็ทำให้ดูแกก็เราก็ไม่เคยเห็นแกร้องไห้ แม้กระทั่งปู่กับย่าของพอลินเสียแกก็ไม่เคยร้องไห้ การข้ามเพศของพอลลีนไม่ใช่แค่ทำนมหรือศัลยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่มันคือการปรับ จิตใจของเรา แล้วก็มีความสุขกับการเป็น ผู้หญิง แบบนี้ตอนแรกอะเราก็อยากจะเป็นผู้หญิงแหละแต่คิดไปคิดมามันก็เป็นไปไม่ได้มันก็เป็น transgender woman ก็เป็นผู้หญิงข้ามเพศนี่แหละ เพราะนี่คือมันคือสิ่งที่ต้องเป็น นะคะจะจะไปแบบบังคับให้ใครเขามองว่าเราเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็คงไม่ใช่ ไม่งั้นเราก็ต้องไปดัดเสียงไปอะไรแล้ววุ่นวายหรือไปหลอกคนเขามันก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นแบบของเราแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใกล้ชิดกับเรา และเขายอมรับเราในจุดที่เราเป็น อย่างเนี้ยคือความสุขที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องไปไม่จำเป็นต้องไป ให้ทุกทั้งโลกยอมรับว่าเราเป็นผู้หญิง แต่เรื่องสิทธิเรื่องอะไรต่างๆเรื่องคำนำหน้านามอะไรพอลลีนก็คิดว่ามันก็อยู่ในกระบวนการที่จะต้องพัฒนา ไปสู่จุดที่ยอมรับในทางกฎหมายมากกว่านี้เพราะปัจจุบันนี้กฎหมายก็ไม่ได้ยอมรับ นะคะก็ยังปฏิบัติเรา แปลกๆอยู่ยังไม่รู้จะยังไง แต่ว่าในวันหนึ่งมันก็คงจะมีการยอมรับมากขึ้นว่า คนมันไม่ได้มีแค่สองประเภท คนมันมีมากกว่านั้น มันมีผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงผู้หญิงอยากเป็นผู้ชายผู้ชายอยากแต่งตัวเป็นผู้หญิงผู้หญิงอยากแต่งตัวเป็นผู้ชายบางทีก็แค่เรื่องเครื่องแต่งตัว บางทีก็เป็นเรื่องเพศบางทีก็เป็นเรื่องการแสดงออกมันหลายอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราเคารพบุคคลในฐานะบุคคล มันก็ไม่ต้องไประบุอะไรหรอกว่าเขาผ่าตัดแปลงเพศหรือยังเขาเป็นผู้ชายหรือเขาเป็นผู้หญิง ถ้าเราวิเคราะห์จริงๆมันคือสังคมที่อยากให้ผู้ชายเป็นใหญ่แล้วก็ต้องการ เลือกที่จะปฏิบัตินั่นแหละคือสาเหตุที่ต้องใส่ว่าอันนี้ชายอันนี้หญิงเพศชายเพศหญิง เพราะว่าเลือกปฏิบัติ เลือกปฏิบัติเพราะว่า อ่ะผู้ชายไปบวชได้ ลาบวชได้หนึ่งเดือน ผู้หญิงลาคลอดได้ เขาเลือกปฏิบัติไงแต่ในความเป็นจริงเนี่ย มันจำเป็นไหม อ่ะเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องศาสนานะ และผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะ ศรัทธาในศาสนาไหม ก็มีสิทธิ์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นจะบวชได้ไหมอันนี้เราไม่ต้องพูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องศาสนาซึ่งละเอียดอ่อนแต่ว่ามีสิทธิ์ในการศรัทธาศาสนา ผู้หญิงก็มีศรัทธาเอ่อก็ ผู้ชายถึงแม้ว่าไม่สามารถคลอดลูกได้แต่ก็ต้องมี ไปดูแลภรรยาเวลาคลอดลูกไหม เอ่อเพราะฉะนั้นผู้หญิงลาคลอดได้แต่ผู้ชายลาไปดูแลภรรยาไม่ได้ หรือดูแลพ่อแม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันคือการเลือกปฏิบัติ ตรงนี้พอลินคิดว่าในอนาคตมันจะต้อง ถกเถียงกันมากขึ้นและจะต้องเปลี่ยนแปลง เรามีต้นแบบเราอยากจะเป็นแบบคนนั้นแบบคนนี้แต่สุดท้ายเราก็ต้องเป็นของตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องไปแข่งกับใครมันก็ perfect ในส่วนของเราที่เราพอทำได้แต่วันหนึ่งถ้าเราเหนื่อยแล้วเราไม่อยากทำแล้วอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไปฝืนมันมีคำพูดสองคำก็คือเขาบอกว่าการสู้กับความแก่เป็นอะไรที่น่าเหนื่อยเขาเรียกว่าการต่อสู้กับความแก่เป็นอะไรที่มันน่าสงสารและน่าน่าเหนื่อยคือใช้คำว่าคือไม่ดีอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะจะต้องไปต่อสู้กับความแก่ทำไม แต่อีกความคิดหนึ่งก็พอลินมองว่าการต่อสู้กับความแก่ ทั้งในแง่สติปัญญาทั้งในแง่ความคิดทั้งในแง่รูปร่าง มันเป็นสิ่งที่สนุก เพราะว่ามันคือการเอาชนะตัวเอง ในจุดที่เราพอทำได้ แต่ว่าวันหนึ่งถ้าเราเหนื่อยกับมันเราก็หยุดแค่นั้นเองเพราะว่าในปลายทางแล้วไม่ว่าจะสวยไม่ว่าจะแซ่บแค่ไหนมันก็คือการเน่าเหม็น มันก็ผุกร่อน มันก็จบ แต่ในเมื่อเรายังมีความสุขเราก็พยายามทำให้มันดีที่สุด
แล้วพี่พอลลีนเคยคิดไหมคะว่าเอ้ยหรือว่าเราจริงๆเราน่าจะเป็นพอลลีนที่เร็วกว่านี้หรือเปล่า
ไม่เคยคิด พอลินคิดว่ามันดีแล้วที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าก็มันมีเหตุผลของมันอะว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ ก็ดีซะอีกนะคะ พอลินก็ สร้าง สร้าง มนุษย์ขึ้นในโลกใบนี้สองคน นะคะหมายถึง ลูกนะคะมีลูกสองคน แล้วก็มีเชียร์ไทยพาวเวอร์แล้วก็เคยทำงานอะไร มันก็โอเค นะคะแล้วก็ แล้วก็ได้ฝึก skill ผู้ชาย ว่ามาเป็นตอนนี้มันก็ก็โอเคแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าถ้าเราเป็นตั้งแต่ต้น มันจะเป็นยังไง มันอาจจะ ไม่มีงานทำมันอาจจะไม่ได้รับการศึกษา มันอาจจะโดน โดนเหยียบโดนนู่นนั่นนี่จนกระทั่งรับไม่ได้ มีเยาวชนหลายคน ที่มีความคิด เป็นผู้หญิง ด้วย การเกิดมาเป็นผู้ชายแล้วต้องฆ่าตัวตายจำนวนเยอะมาก บางทีเราไม่รู้เพราะเขาไม่รู้จะพูดกับใคร เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ยินมาเรื่องสองเรื่องนะครับมันมีอยู่ตลอดเวลา ที่อยู่ในสังคมที่ทุกที่กดดัน แล้วเขาไม่รู้จะพูดกับใคร แล้วก็ฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอลินคิดว่าพอลินเข้มแข็งพอแล้ว ในการที่จะเพิ่งมาเปลี่ยนตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน